สวัสดี say hi วันนี้เป็นวันหยุดแล้ว ก็มีเวลานั่งคิดค้นหาว่าวันนี้จะทำสูตรค็อกเทลแบบไหนดีกับเหล้ารัมเช่นเคย เดี๋ยวมาดูกันนะว่า วันนี้เราจะใช้วัตถุดิบอะไร มาเลยเหล้าบ๊วยในตำนานมันแพงนะ เราก็ทำเองไปเลยนะจ๊ะ โซดา เช่นเคย บ๊วย บ๊วยดองนะ บ้านๆของไทยเลยนะจ๊ะ บ๊วยซอง ซื้อได้ในเว็บ น้ำตาลหล่อฮังก้วยหวานบ๊วยหนึ่ง
ตามไปช่วยในทันที
น้ำหนึ่งช้อน ขยี้
แต่ก็ไม่ต้องเสียใจไปหรอก มันไม่ใช่ความผิด
น้ำตาลหล่อฮังก้วย ฟาดไปเลย
เมื่อพระนางมองโก
ครึ่งช้อนชา
เหตุลักพาตัวจารากีไว้พระองค์ก็เลือกที่จะไม่ขอความช่วยเหลือ
โซดา เกือบเกือบครึ่งขวด ขี้แตกหรือไม่ เดี๋ยวจะอัปเดตนะ ชิมก่อน เหมือนน้ำบ๊วยตามรถเข็นเป๊ะเหล้ารัมสองเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวๆ ได้อารมณ์เหล้าบ๊วยนะ ลองไปทำกันดู คิดว่าอันนี้ work นะ เหมือนเดิมเป็นสายหนานุ่มแต่ยัง healthy อยู่อ่าโซเดียมไม่ต้องนับเนาะ <laughs> ลุย